เท้ดดังเปิดประเด็นใหม่ค่ะฟาดมือที่3แย่งผัวชาวบ้านรู้อีกฝ่ายมีลูกเมียก็ยินดีจะเป็นชู้ลันเป็นชู้ถึงเจอรู้ก็เอาล่าสุดนี้นะเจ๊มอยว่ร้อยแปดค่ะเปิดประเด็นร้อนๆใหม่นะคะที่ชาวโซเชียลนั้นให้ความสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะเมื่อทางด้านของดาราเห็นข่าวเพื่อนตัวเองยุ่งกับผัวชาวบ้านจึงโทรไปหาสาวคนนั้น จาราบอกว่าว่ายังไงกหกทาไมสาวคนนั้นบอกว่าต่อไปเนี้เป็นเรื่องของกูกับผัวกูมึงไม่ต้องยุ่งเอาเบอร์มากูจะโทรเคลียร์เองนี่ก็ผัวกูตอนนี้กูอยู่กับผัวกูกูจะโทรเคลียร์ต่อหน้าเลยอีพิมบอกว่าขโมยหรอก็คือการหยิบไปโดยไม่ได้รับอนุญาตต่างกับชู้ถึงรู้ก็จะเอาสวัสดีค่ะ อีพิมพ์เมียทนายตั้มงานนี้ทำเอาชาวเน็ตนั้นบอกว่าแรงมากเขาจบกเมียเก่ายัางซึ่งงานนี้เนี่ยหลายคนเองก็อยากจะรู้เลยค่ะว่าเป็นใครกันแน่คงต้องรอติดตามนะคะ